Learn to Earn with NPL สังคมการเรียนรู้สู่การสร้างโอกาส โครงการ Stitch and Style ปักเฟรมง่ายๆ สไตล์ล้ำ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 และพระเอกของกิจกรรมนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแผ่นเฟรมพลาสติก เข็มสำหรับปักแผ่นเฟรม แล้วก็ไหมพรมชนิดต่างๆ ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การใช้ไหมพรม ปักลงบนแผ่นเฟรม สร้างสรรค์เป็นของใช้เก๋ๆที่ไม่ซ้ำใคร
ครับผมเด็กชายแดนคุณเรืองสังผมจะมาสาธิตการปักเฟรมนะครับ ที่หนึ่ง ต้องเว้นด้านซ้ายด้านขวาอย่างละช่องนะครับ ร้อยร้อยเข้าไปเลยนะครับ
กิจกรรมนี้ทั้งง่าย
อย่างที่สอง
สนุก และได้ฝึกสมาธิ น้องๆ ได้เรียนรู้ทักษะงานฝีมือติดตัว พร้อมปลดปล่อยจินตนาการให้เต็มที่เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก และที่สำคัญที่สุด เด็กๆ จะได้เรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการตัวจิ๋ว ฝึกคำนวณต้นทุน คิดคำโฆษณาสุดปัง และกำหนดราคาขาย พร้อมนำผลงานไปวางขายจริงในตลาดนัดพอเพียงของโรงเรียน พวกเราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน ให้มาเปลี่ยนงานอดิเรกเป็นอาชีพ สร้างรายได้ด้วยฝีมือตนเองสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณค่ะ